นะครับตบมือหน่อยครับ
พี่แตงสวัสดิการแล้วก็พี่ตาต้าวิทยุสัมพันธ์นะครับ ต่อด้วยน้องดำมือกลอง น้องบีมนะครับ
เอาเดี๋ยวข้างในโน้ตอีดุกดิกนะครับ
ดุกดิกลุกขึ้นยืนดุกดิก come on
เป็นผู้นำแฟชั่นนะครับ
อาจจะทำตัวแปลกกว่าคนอื่นนิดนึงนะครับเพราะว่าเขาหลุดโลกไปแล้ว
ถูกต้อง
ไม่ได้เรียนศิลปกรรมใดๆทั้งสิ้นนะครับ เรียนไฟฟ้า คนต่อไปอัธพลลุกขึ้นยืนสิจ้าทุกคนลุกขึ้นยืนจ้า
อัธพลครับอัธพล
อัธพลนะครับหรือว่าพี่อัดนะครับดูแลเรื่อง สถานที่ทั่วไปแล้วก็
สถานที่
พี
พี่พอง่
ป๋องครับ
ป๋องครับ
ป๋องกระพลนะครับ คนอวดผี พี่ป๋องนะครับดูแลเรื่อง ประธานสภาเก่า
ประธานสภาเก่านะครับ
ปี 55นะครับ
อันนี้พี่ดอย
พี่เดยตเซ
ชื่อเป็นชื่อดอยคุง
ใช่ไหมเป็นชื่อเลยน่ารักมา
เก
ก๋ รสที่สุด ต่อไปพี่หนุ่ย Sing Forever
พี่นุ้ยซิงเกิลนะครับ Single Forever นะครับ
Sing ตลอดนะ
นุ้ยตามสั่งครับ
ต่อไป
พี่ก๊อฟครับพัฒนาการครับผม
พี่ก๊อฟ พี่แจ็คนันทนาการเช่นเดียวกันนะครับ
พี่แชมป์ ธนาการครับพี่กีบ
พี่กิ๊ฟ
กิฟนะครับกิฟ
ดูแล
ดูแลวิทยากรดูแลวิทยากรก็คือท่านจันพิระท่านนายกกุ๊กแล้วก็ท่านประธานสภาของ
วิทยากรทุกคน
ทุกคนนะครับ
ต่อไปนะครับพี่กุ๊กนะครับ
พี่กุ๊กครับ
ยืนสิพี่กุ๊กนะครับ
เป็นใครก็ไม่รู้ช่างมันเถอะนะครับ
เป็นนายกปีที่แล้ว
อ๋อเป็นนายกปีที่แล้วแล้วลืมไป
<laughs> ต่อไป
ครับพี่แนนครับผม
เอนตาคัสเอนตาอะไรนะพูดเอง
NS
ชีวิตทางอะไรนะ
NS ครับ
สลับ
เอนทัส
อ๋อ
ก็คือที่บ้านเราเขาจะเรียกว่าอะไรนะมูลนิธิลาแก้ว
ลาแก้ว ลาแก้ว
เป็นโครงการเดี๋ยววันพรุ่งนี้เราเจอกันนะครับ
ต่อไปครับ
พี่ต้อย
พี่ต้อยครับลองรวพี่ปันด้วยนะครับผม ต่อไปครับ
บังหน้ากู
พี่ต้อยต่อไปครับพอแท็กมาแล้วน้อง
สู ง
สูงนี่สูงเนี่ย น้องฟันฟันนะครับ
อ่ะยุลุกขึ้นยืนตัว
ไม่มีมารยาทเขานั่งคุยกับ
พี่ฝันนายกวิศวะปีที่แล้วนะครับ
ถูกต้องครับอันนี้น้อง
แล้วก็พี่เจเอ
เจ
สโมสรวิศวะเช่นเดียวกัน
สโมสรวิศวะนะครับต่อไปครับ
พี่กุ๊กกิ๊กสโมสรวิศวะ
ทูคิ ถูกต้องครับ
พี่ชิดนะครับสโมสรวิศวะนะครับ
ลูกชิชนะครับผมแฟนอยู่ลำปางนะครับ
พี่ตูนประธานชมรมดนตรีสากลปีที่แล้วนะครับ
ถูกต้องครับไฟงบทีละ90,000 กว่าบาทนะครับผมคนนี้
แต่ไม่ได้เลยสักปี
ไม่ได้สักปีนะครับ จัดไปอย่าให้เสียนะครับ
พี่เบียร์
พี่เบียร์
ดูแลเรื่องศิลปะวัฒนธรรมดูแลเรื่องฝ่ายศิลป์ออกแบบ
ถูกต้องออกแบบทุกอย่าง
สายสะพาย
ทุกสายสูงสายศิลป์ออกแบบหมดนะครับ
วง แล้วก็ ออกแบบ
ครับ
ป้ายบัดดงบัดดี้แบบหมดนะจ๊ะ
ถูกเป๊ะที่สุดในโลกนะครับ
ที่จริงอ่ะอันนี้คือหน้าที่รองหน้าที่หลักคือ
ถูกต้อง เป็นเมียนายกนะครับ
เมีย นายกทุกปีต้องผ่านชีก่อน
ถูกต้องน้องถอยเชิญครับน้องถอย
ต่อไปน้องถอยนะครับ
เชิญครับเอาไม่ใช่ชื่อ
ชื่อต่อย
ที่จะแนวไปไหนเนี่ยฮะ
พนักงานแบกหามทั่วไปนะคะ
ถูกต้องครับตอนไม่มองไม่พูดตอนมองพูดเป็นต่อยหอยเลยนะครับ
ต่อไปนะจ๊ะน้องอาร์มี่
น้องอาร์มี่นะครับ
ขยับขึ้นมาสิ น้องอาร์มนะครับ
หล่อด้วยรวยด้วยนะครับ
ใหญ่ด้วย
หล่อด้วยรวยด้วยจุดๆใหญ่นะครับ
กล้ามใหญ่
เอากล้ามใหญ่นะครับ
เมื่อก่อนไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้นะ
เมื่อก่อน
ก้นก็ใหญ่สิ เอาหมดหรือยังอ่ะ
หมดหรือยัง
อ๋อหมดแล้วนะครับโอ้ลืมไม่ใช่ลืมหรอกคนสุดท้ายต้องสำคัญที่สุด
จำกันได้ไหมครับ ที่สุดของที่สุด
อาจารย์พีระจันทร์สวรรค์นะครับ
อาจารย์วีระจุลสุวรรณนะครับ ขาดท่านนี้ไม่ได้นะครับเราประชุมสรุปงานกันเมื่อไหร่แกนั่งฟังครับหูฟังแต่ตาหลับครับ นี่ก็คือว่า
ไม่สิ
นี่เก่งไงท่าน
อาจารย์พีดูแลพวกเรามาประมาณ12 ปี
ถูกต้องมาค่ายนี้12 ปีแล้วนะครับ
เป็นผู้ที่ไฟท์ทุกอย่างให้นักศึกษาด้วยนะ
รูปใน Facebook 400,000 กว่ารูปนะครับผมไปหา
Facebook กำลังจะ
แท็กกันได้
เรียกตัวไปทำ เขียนประวัติไว้
ประวัติ โลกกินเนสบุ๊กนะครับ
ว่าเป็นคนที่ใช้ Facebook ได้คุ้มค่ามากที่สุด
คือถ่ายตอนนี้อีก5 ทีเข้าไปดูเช็คดูได้เลยอัพเรียบร้อยแล้วจ้า
ตอนนี้ภาพของเราอัปโหลดแล้วนะ เร็วยิ่งกว่าเว็บมหาลัยนะ
5 นาทีต่อ5นาทีจ้า พี่ไปอันแท็กเกือบไม่ทันนะครับต่อครั้ง
ตอนนี้ Facebook เพื่อนเต็มแล้วนะจ๊ะไปกดไลค์เพจได้นะจ๊ะแฟนเพจ
ถูกต้อง
บุคคลสำคัญเท่านั้นที่ต้องมี
ปูชนียบุคคล
ในโอกาสนี
ถูก้ต้อง
พวกเราจะมารำรอบกองไฟเพื่อเป็นการเปิดงาน
ถูกต้อง ขอโทษนะครับขอโทษนะครับ
โดยต้นสลากของเราจะให้ประธานกลุ่มที่หนึ่งเป็นคนนำและเชิญเพื่อนๆรำรอบกองไฟเพื่อจะนำมาให้ท่านประธานในพิธีท่านอาจารย์พีระนั่นเอง